สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ท่านผู้ชมนะคะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ก็เช้านี้นะคะย่าก็ ใส่บาตรนะคะ ใส่บาตร แล้วก็ใส่บาตรทำบุญนะคะ ให้ ป๋าแล้วนะคะ ให้ป๋าช่างเม่งนะคะ เมื่อเช้าอุทิศส่วนกุศลให้ นะคะ ให้แล้วนะคะ ก็ ค่ะตามรายชื่อนะคะ ที่ย่าเขียน ลูกสะใภ้เขียนแล้วก็หยาดน้ำไปให้เพื่อนแล้ว ค่ะ ตามที่คุณยูโรส่งมา แล้วก็ให้แม่ที่เขียนให้ค่ะ ค่ะก็ตามนั้นนะคะเนาะนะคะ ก็เสียใจนะคะที่ ในการจากไปของป๋าช่างเม่งในครั้งนี้นะคะ ก็คือยืนยันแล้วว่า ป๋าช่างเม่งไปจริงๆค่ะ คุณยูโร ยืนยันมาด้วย หลักฐานแล้วก็ต่างๆนะคะ ที่มาส่งมาให้ดู นะคะ ก็คือเพื่อนจากไปจริงๆนะคะ ค่ะ ก็ ทำบุญให้ป๋าขึ้น นะคะ ไปภูมิภพที่ดี ขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้า นะคะ ไปที่ดีๆ ที่ป๋าที่ ได้ไปอยู่สมกับป๋าทำบุญมาโดยตลอดนะคะ ก็ขอให้ป๋าไปภูมิภพที่ดี แล้วก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆ เกิดชาติหน้า ก็ให้ป๋าเป็นนางฟ้านางเทวดา มาอยู่ในใจพวกเรานะคะ ในใจพวกเราเนาะ นะคะ ยังรักป๋าเหมือนเดิมนะคะ อยู่ในใจ พวกเรายูทูบเบอร์นะคะ สายลุงป้านะคะ เสมอนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะเนาะนะคะ กำลังใจให้ทุกคนนะคะที่ ครอบครัวป๋านะคะเป็นครอบครัวป๋าแต่เราก็ไม่รู้แต่รู้จักแต่ป๋านะคะ แต่ครอบครัวเพื่อนก็ไม่รู้ว่า เพื่อนมีครอบครัวมีอะไร เราก็ไม่รู้ค่ะย่าก็ไม่รู้รู้แต่แค่เพื่อนเข้ามาเพื่อนก็จะบอกป๋าช่างเม่งป๋าช่างเม่งนะคะ ก็ในฐานะย่านะคะ เป็น ยูทูบเบอร์นะคะ เมื่อก่อนย่าก็เคยได้สติกเกอร์กับป๋า ป๋าก็จะส่งสติกเกอร์ให้ย่าประจำนะคะย่าก็เลยมากกอกนะคะ เพราะว่าเริ่มต้นที่ป๋าเข้ามา ป๋าก็จะเข้ามาที่กกอกก่อนนะคะถึงได้ไปจำปาดง เนาะนะคะถึงได้ไปจำปาดงค่ะ ค่ะ ก็ เศร้าค่ะวันนี้เศร้าแต่ว่าทำบุญให้เพื่อนนะคะแล้วก็ สบายใจขึ้นนะคะมัน แล้วเราก็ต้องทำใจค่ะเกิดแก่เจ็บตายนะคะเป็น ของธรรมดาที่พวกเราต้องได้เจอ มี มี มีพามีพรากมีจาก มีพบมีพรากมีจากนะคะเราก็ เกิดแก่เจ็บตายนะคะก็เป็นของธรรมดาแต่ว่า เราก็ ทำใจค่ะทำใจแต่ดีที่สุดก็คือทำบุญ ค่ะทำบุญอุทิศส่วนกุศล อุทิศส่วนกุศลให้ป๋านะคะ ในครั้งนี้นะคะ ก็ขอให้ เราก็ขอแสดงความเสียใจ ค่ะเราก็ แสดงความเสียใจนะคะในการจากไปครั้งนี้ของป๋านะคะ ค่ะแล้วก็ ค่ะ เพราะทำไมย่าถึงทำบุญ ก็ มันก็ด้วยความผูกพันที่ป๋าเข้ามาในช่อง แล้วก็จะเคยให้ ป๋าก็จะให้สติกเกอร์ย่านะคะแล้วก็วันนั้น ที่ย่าขึ้นไปบ้านป้านะคะบังเอิญเหมือนป๋าเขาจะดลจิตดลใจให้ย่าไปยกของที่ป๋าเขาส่งให้ลุงป้า ให้ลุงนะคะ ย่าก็ได้ไปยกออกมา มันเหมือนบังเอิญมากค่ะย่าก็เลยคิดในใจว่า ตอนที่รู้นะคะตอนที่รู้ว่า ป๋าเสียชีวิตนะคะ ขนหัวย่า จะพองโต แล้วก็จะแบบ มันก็จะแบบนี้ตลอด นะคะ ค่ะ ก็เป็นบังเอิญนะคะสงสัยสายเพิ่นนะคะก็จะมาดลจิตดลใจเนาะ ให้ย่านะคะ เห็น ของที่เพื่อนฝากมา ย่าก็นั่งคิดนอนคิดว่ามัน ต้องมีอะไรที่มาสื่อหาย่า ย่าก็เลยเมื่อเช้าทำบุญนะคะอุทิศส่วนกุศลให้ป๋าให้ถึงให้ฮอดนะคะให้ถึง พรุ่งนี้ย่าก็ทำอีกค่ะย่าจะทำทุกวัน จนกว่าย่าจะกลับจำปาดงค่ะวันจันทร์พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันเสาร์นะคะอาทิตย์จันทร์ ย่าจะทำอีก3 วันนะคะให้ป๋าอีก3 วันทำบุญติดต่อไปอีก3 วัน นะให้ป๋าให้ครบนะคะ ย่าก็จะแต่งผ่าข้าวนะคะอาหารหวานคาว ให้นะคะทุกวัน ค่ะเมื่อเช้าก็ไปทำพิธีที่วัดมานะคะ ก็ ย่าก็ไม่สะดวกเนาะที่จะทำนะคะ ก็ แต่ว่าใจย่านะคะระลึกถึงป๋าตลอดนะคะระลึกถึงให้ถึงป๋าช่างเม่งให้ถึงป๋าช่างเม่ง ให้ถึงป๋าช่างเม่งนะคะ ค่ะให้ถึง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 
อยู่บ้าน โคกหนองนา อยู่บ้านยาย
ค่ะ ย่าก็เลย ค่ะย่าก็เลย ในทำบุญในครั้งนี้นะคะในบุญในครั้งนี้ให้ป๋าช่างเม่งนะคะ ค่ะ นี่แหละนะคะ ที่ย่ามากกอก แล้วก็มาทำบุญห่อข้าวนะคะ แล้วก็ จะต่อด้วยข้าวประดับบดินต่ออีกวันจันทร์นะคะ ถึงกลับ นะคะ ก็ฝากด้วยนะคะสินค้านะคะของ TP Skin นะคะ ค่ะครีมนะคะ ครีมกันแดดนะคะเซรั่ม กาแฟโกโก้นะคะเปิดตัวน้องใหม่นะคะคอลลาเจน พาร์ทนะคะ บี บี บีวีวีหรือว่าอะไรเนาะนะคะ ก็ตามนี้นะคะคอลลาเจนนะคะ เปิดตัวน้องใหม่ของ TP Skin ก็ฝากด้วยนะคะท่านผู้ชม นะคะ เป็นกำลังใจให้พวกเราเฝ้านานะคะ ค่าคอมมิชชั่นนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีที่สั่งให้ย่านะคะ ค่าคอมมิชชั่นเนาะ ให้ย่าแล้วก็ให้พวกเรานะคะ ที่โคกหนองนา ขอบพระคุณนะคะ ก็เสียใจในความจากไปของป๋าแต่เราทำได้ดีที่สุดก็คือทำบุญไปให้ นะคะอุทิศส่วนกุศลไปให้ป๋า ค่ะ ในครั้งนี้นะคะย่าก็ ทำเท่าที่ย่ามี นะคะเพื่อจะ ทำดีให้ป๋า นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ นะคะ ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ เจอกันคลิปใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ